สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาการบั๊กของสมองนะครับ อาการบั๊กของสมองเนี่ย เกิดจากการเข้าใจขวาซ้ายแบบรุนแรงนะครับ เข้าใจระบบขวาซ้ายของตัวเองแบบรุนแรงนะครับ ทำให้สมองบั๊ก แล้วก็ สตันเวลาคนมาเถียงเรื่องขวาซ้ายนะครับ อาการบั๊กนี่เขาจะมองเห็นคนเถียงเรื่องขวาซ้ายยังไงนะครับ มันจะร่างกายจะแข็งนะครับ แข็งแล้วก็เห็นกระเทยที่ข้อมูลเราเข้าหัวมันไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเองก็เข้าไปต่อยไม่ได้เพราะว่ามันตัวเล็กมากนะครับ นี่คืออาการบั๊กของคนเข้าใจขวาซ้ายแบบรุนแรงนะครับ